และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ พี พี FC คนนี้มาจากสุรินทร์ครับ ขอแสดงความยินดีที่ได้รถสวยพร้อมใช้จาก PP Auto Car ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับ
อ่ะเรียบร้อยครับขอบคุณมากพี่จันนะครับขอบคุณพี่ชาลีด้วยเดี๋ยวจำพลาดเรื่องนึงได้ไหมที่นี่บริการพอใช้ได้ไหม
จ้า ใช้ได้ค่ะ
ถูกใจนะ
ถูกใจค่ะ
ดูไปกันเองดิ
จ้า
<laughs> ได้ได้ได้อันนี้กุญแจ เห็นบอกกุญแจแท้จากศูนย์ด้วยนะครับนี่ครบชุดเลยเอาเล่มมาดูสิ คันนี้ที่บอกมือเดียวป้ายแดงนี่เรื่องจริงกันเนี่ยเพื่อนๆดูเดี๋ยวครับลำดับที่หนึ่งนะแล้วก็ซื้อมาเงินสดด้วยไม่เคยจัดไฟแนนซ์เลยนะครับเห็นว่าจริงๆอยู่สุรินทร์นี่พี่ก็อยู่สุรินทร์กันนะ
ค่ะ
แกอยู่ปราสาทอันนี้พี่อยู่ที่ไหนนะอยู่
รัตนบุรีค่ะ
ราชบุรีเดี๋ยวมีของแถมด้วยเดี๋ยวให้น้องตามไปเติมน้ำมันให้
ค่ะ
นะครับน้ำน้ำมันหมดพอดีอ่าโอเคเดี๋ยวให้เติงเติงขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปเติมน้ำมันพี่หน่อย เดี๋ยวพี่ออกไปเลี้ยวซ้ายนะครับที่ซัตโก้นะครับเดี๋ยวน้องตามไปเติมน้ำมันให้ในบรรยากาศนะครับตอนเช้าชื่นมื่นนะครับภาษีสองห้าหกเก้านะครับ นะครับพวงมาลงพวงมาลัยนะครับเรียบร้อยคันนี้สวยจริงๆนะเพื่อนๆนะ แม่รถสะอาดสะอ้านจริงๆ สวยเก๋ถูกใจนะ <laughs> มือเดียวป้าย อ๋อพวงมาลัยสองอันนะที่ที่แขวนพวงหนึ่งแล้วก็ที่รถพวงหนึ่ง มือเดียวป้ายแดงพี่ต้าบ โอ้โหสวยจริงนะครับแล้วก็ทำประกันนะครับภายชั้นสองบวกเนี่ยให้ด้วยนะครับก็คือเคลมคู่เลยนะครับโอเคเรียบร้อยพี่จาสวัสดีครับ ค้าขายร่ำรวยนะ
จ้า
เฮงๆรวยๆเดี๋ยวมาซื้อรถเพิ่ม
จ้าสาธุสาธุ โอเค
<laughs> คนสุรินทร์เหมือนกันโอ้ตาย ขอบคุณมาก รถติดชึ่งเพื่อนๆแล้วก็ไม่ลืมนะเติมน้ำมันให้ด้วยนะเลิกงามยามดีได้รถใหม่กลับบ้านนะจ๊ะ บ๊ายบาย <laughs> แล้วที่ขาดไม่ได้ครับเพื่อนๆครับ น้ำมันครับ จัดให้ด้วย น้องแบงค์อย่าให้ขาดนะฮะไม่ได้เลยครับ โอ้โหต้องเต็มที่ฮะพีพีนะครับเต็มถังไปเลยครับผมพี่จันนะครับน่ารักมากๆเลยนะครับแกมาเมื่อวานนะครับแกวางจองไว้ ห้าพัน บอกว่าเก็บไว้ให้พี่ด้วยนะครับเดี๋ยวตอนเช้าพี่มารับนะครับคันนี้เป็น Nissan Navara นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับมือเดียวป้ายแดงกุญแจแท้สามชุดนะครับในเล่มทะเบียนลำดับที่หนึ่งเลยนะครับไม่เคยจับไฟแนนซ์ด้วยซื้อมาเงินสดคันนี้รถสดมากๆและคุ้มมากๆเลยแสนกว่าบาทเพื่อนๆนะครับอยากได้รถดีๆสวยๆแบบนี้นะครับต้องพีพีจัดให้นะฮะช่วงที่จะปีใหม่แล้วนะครับ เอฟ ซี ที่กำลังหารถอยู่ต้องไม่ควรพลาดเลยนะครับนี่ฮะ เฮ้ยรถสวยอ่ะจะต่อยพี่หน้านะสวัสดีครับ